ครับ
อย่าเธอใจเย็นๆเปิ้ลเดี๋ยวก่อนฟังอีเพลงก่อน ฟังอีเพลงก่อนฟังอีเพลงก่อน
ครับผมก็ มีใครอยากพูดความรู้สึกอะไรกับ XCHO หน่อยไหมในฐานะว่าในโอกาสสิ้นปีขึ้นปีใหม่ อ่าฮะ ว่า
เอ้าผมอ่ะ
ทีละคนทีละคนมีใครอยากพูดไหมอ่ะให้พูดหน่อยดีกว่า
ก็ปีใหม่ก็ จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเราจะไปเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช
คง่จะยากที่ทุกคนที่จะตามไปเพราะว่าไม่รู้เขาจอยยังไงผมก็ยังไม่รู้เลย
<laughs>
ครับผมก็เป็นว่าอันนี้ฮัลโหล ครับผมก็วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้ที่เราจะได้เจอกันก็ เรา ในปีที่ผ่านมาก็มีหลายเหตุการณ์ที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับผมก็ครั้งที่นี่ด้วยก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราอยู่ด้วยกันก็มีหลากหลาย moment ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็ ไม่ว่า XI จะเป็นยังไงที่ผ่านมา หรือว่า XI จะเป็น ยังไงต่อไปหรือว่า จะเหลือกี่คนหรือว่า
น่ะ
จะยังไงก็ยังเป็น
หยุด
XI เสมอนะครับผมคือทุกคนก็ยังเป็น
พัก
XI แล้วก็ XCHO ก็จะอยู่กับ XI ต่อไปใช่ไหมครับผม
สาธุ
ตลอดไปนะ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็ของ XI ด้วยก็เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมก้าวไปด้วยกันนะครับผม เพราะว่าถ่าย MV เพลงใหม่จบไปแล้วครับ
มีใครอยากพูดอะไรอีกไหมครับ เรียงมาเลยอ่ะพี่ซูเอา
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลก็อยากบอก ทุกๆคนนะครับผมว่า เขาดาวนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนอยู่กับ XI ไปนานๆ เราจะเหลือกันอยู่แค่นี้แค่นี้แค่นี้หรือแค่ไหนเราก็ยังเป็น XI เหมือนเดิมนะครับ ก็อยากให้ XCHO ฮัลโหล อยากให้ทุกคนฮัลโหล
ไม่ไหวแล้ว
ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมก็รักพวกเราไปนานๆนะครับ แล้วพวกเราก็จะรักพวกคุณไปนานๆเหมือนกัน ขอบคุณครับ
ครับผมก็ อยากจะขอบคุณดีกว่าทั้งปีเลยที่ผ่านมาหรือว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือตั้งแต่เดบิวต์นะครับ ก็ อยากขอบคุณ XCHO ทุกคนเลยที่รักกันมาโดยตลอด มอบความสุขให้กันและกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สิ้นปีนี้เนี่ยอะไรที่ไม่ดีก็คือทิ้งไว้ ปีนี้ช่างมัน อะไรที่เป็นเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์ใจทิ้งไปให้หมด แต่ถ้า XI ทุก XI ทำให้ทุกข์ใจไม่ต้องทิ้งนะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ไปหาสิ่งดีๆ ไปด้วยกันนะครับ เติบโตไปด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกหลาย ๆ ปีเลยนะครับ Happy New Year ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุน XI ก็เป็น XCHO ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ ผมเองก็แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะก็เต็มที่กับทุกๆอย่างนะครับผมใน การแบบแสดงหรือว่าแบบการเจอทุกคนเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ แบบเป็นกันเองกันมากอ่ะคือ XCHO มันเหมือนครอบครัวนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ไว้ปีหน้าก็ขอให้เป็นครอบครัวแบบนี้กันตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ จริงๆก็ผ่านการเดบิวต์มาปีหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ XI นะครับทุกคน แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากเนาะเพราะว่ามันคือช่วงเวลาแห่งความสุขสำหรับผมนะครับหมายถึงว่า1 ปีมันเหมือนแบบอาทิตย์เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบมันผ่านไปเร็วมากทุกคน แต่ผมรู้ว่าแฟนคลับทุกคนอ่ะยังอยู่กับ XI ตอนนี้เพราะว่าทุกคนมีความเชื่อมั่นเดียวกันครับ ก็คือ เชื่อว่า XI จะไปได้เรื่อยๆ และ XI จะไม่หยุด
อืม
ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ไม่ว่า คือทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง XI ทุกคนเข้าใจหมด
อืม
แล้วก็พวกเราเข้าใจทุกคน
อืม
XI ทุกคนสมาชิกทุกคนไม่เคยหายไปไหน ทุกคนอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
ยังไงทุกคนก็คือ XI นะครับ
ครับ
อยากให้ XCHO ทุกคนเชื่อมั่นแบบนั้นด้วย และเราจะจับมือแล้วก็เดินไปพร้อมกันในปีต่อในปีถัดไปครับก็
ครับผม
ขอให้ XCHO ทุกคนอยู่กับ XI ไปนานๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตลอดครับขอบคุณครับ
Yeah ตะวัน sunshine
Yeah ก็
เย้ยัง
สำหรับ ทุกคน ตรงนี้ก็ คงเป็นเพราะว่าโชคชะตาหรือว่า พรหมลิขิตบางอย่างที่ทำให้เราทุกคนได้มาเจอกัน ก็ ก่อนอื่น คือตะวันอยากพูดแบบนี้ทุกๆ meeting นะครับว่า ขอขอบคุณ XI ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ คิดว่าเป็น ก็ เราก็จะเป็นคนใหม่ๆด้วยเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็ คาดหวังว่าในอนาคตเราก็คงจะพัฒนาตัวเองกันมากยิ่งขึ้นอีก แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ตั้งใจทำงานอย่างหนักมากๆครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกคนที่ยืนตรงนี้ที่ให้พลังงานบวก แล้วก็ งานกันไม่ ว่า พวกเราจะ มีสมาชิกกี่คนก็ตามนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆแรงผลักดันทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้น แค่ไหน ตอนนี้พวกเราทุกคนก็กำลังจับมือไปด้วยกัน แล้วก็พยายามที่จะฝ่าฟันมันไป แล้วก็สร้างสิ่งที่ XI อยากจะสร้างขึ้นมากันตั้งแต่แรกๆ รวมถึง XCHO ทุกๆคนด้วย แล้วก็ตะวันขอขอบคุณ ก็
ต้องมีสักตัวหนึ่งที่ใช้ได้
ไม้ที่สามแล้วนะ
ต้องมีสักตัวที่ใช้ได้ดี
ก็ ก็สำหรับ XCHO นะครับก็ ครบ1ปีเราเลย1ปีมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็คงเดินทางเข้าสู่ปีที่2แล้วก็ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเหนื่อยกันมากแล้วก็สู้กันมากเหมือนกับ XI เหมือนกันไม่แพ้ XI เลยที่ XI ตั้งใจทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อ XCHO ทุกๆคนแล้วก็อยากให้มี XCHO เพิ่มมากขึ้นอีกในอนาคต ผมเชื่อมั่นในทุกคนแล้วก็เชื่อมั่นในตัว XI ตอนนี้นะครับว่าในอนาคตพวกเราจะเติบโตกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ รักกันเหมือนกับทุกๆวันนี้ที่ทุกคนรัก XI นะครับขอบคุณ XCHO มากๆครับแล้วก็ Happy New Year นะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ
ครับผม เรามาเปลี่ยนแล้ว อะไร อ๋อ
โอ้เราดู
ก็ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น เพลงสุดท้ายที่เราร้องด้วยกันก่อนที่เรา